นี่เราก็จะมา ลองออกตัวคันนี้ดูเนาะว่ามันจะเป็นยังไงหลังจากที่เราไป remap มาก็คือแบบว่า โคตรแรงอ่ะแบบคือแบบเดินเดินไปในวิไลคือโอ้โหรถมึงแรงยังวะ
เฮ้ย โอ้สะบัดสะบัดครับ
เอาละฮะ เอ้ยรู้มาอีกแล้วนะครับผม โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมเพราะว่าผมอีกแล้วนะผมฟลุ๊ค ซิ่งอีกแล้วนะทุกคนนะ วันนี้เราก็จะมา ลองออกตัวคันนี้ดูเนาะว่ามันจะเป็นยังไงหลังจากที่เราไป remap มาก็คือแบบว่า โคตรแรงอ่ะ
แรงไหม
พิกัดอยู่ตอนนี้อยู่130G นะ ที่ลง story ไป136ก็คือแบบเอาของกินซิ่งมา act นั่นทุกคนนะ แบบคือแบบเดินเดินไปในวิไลก็คือโอ้โหรถมึงแรงยังวะ
เฮ้ย
เฮียแบบโคตรเท่อะบางนั่นแหละบาง
จริงไหมเนี่ย ไหนวะ
110คันนั่นแหละ
อ๋อ
รอมันไปมันก็ไม่ไปนะก็คือแบบว่าเรามาลองออกตัวดูนะหลังจากที่เราไป remap กับพี่หนัดเลซิ่งมานะผมหรือพี่โดนะผม
พี่โด
<laughs> พี่โดนะผมก็คือเป็น
ใช่ไหม
step remap ของ53ล่างเดิมทุกคนนะเป็นรอบประมาณ10,000นะทุกคนนะมาดูกันว่ามันจะออกไหมแต่ว่าตอนนี้มันอาจจะแบบไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะว่า เราไม่ได้ออกหน้า14เราออกหน้า15นะทุกคนนะมันก็เลยแบบว่ามันจะเป็นแบบตันตันตันนานอย่างเงี้ย
มาแล้ว แต่มันสามารถออกได้อยู่ออกแบบไปเลยอ่ะ
ใช่ก็เลยอ่ะ
เดี๋ยวทำให้ดู
ท่านจะทำไหมล่ะ
ให้มึงก็ออกก่อนเลย ดูพี่อ้วนไปพอดีว่ะ พี่อ้วนไปพอดีว่ะ
ดูเสียงดู
ไปเลย
คือมึงไหมวะ
เออ
ใส่แก้วหูมายัง
เอ้ย แต่ของกูมันออกตัดรัวๆว่ะกูว่าจะไปเปลี่ยนกลับอยู่ ไม่ชอบอ่ะไม่ชอบมี
เดี๋ยวเรามาลองออกดูนะทุกคนนะ คือแบบว่า
แล้วกูไปจอดรถตรงนู้น
ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปของผมนะผมมีแอดไลน์ดีๆมาแนะนำก็คือแอปนี้เลยนะทุกคนนะก็คือแอปนี้นะผมมีเกมให้เลือกเล่นมากมายนะผมหลากหลายเลยถ้ามีปัญหาสามารถแจ้งแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะผมนะและใครที่บอกมาจากช่องผมก็มีสิทธิพิเศษให้นะทุกคนนะก็อย่าลืมไปเล่นที่แอปนี้ได้เลยนะทุกคนนะ ดูกันนะครับว่าเราจะออกแบบปัดหรือเปล่าตอนนี้ยางหมดเนี่ย
โอ้สะบัดสะบัดครับเหี้ยตัวอะไรวะ ข้างหูกู
บอกไม่ได้หรอกคิม
ทำไม
เห็นกูสับสองเมื่อกี้ไหม
มันชีดเลยปะ
เกือบปัดขึ้นไปเลย
มันถนนมันลื่น
มัน ไม่ใช่ถนนมันเริ่มมึงดูดอกยางกูดิ
นะ เออมันก็เริ่มหมดแล้วนี่
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราให้มาคลีนซิ่งมาออกตัวดูนะทุกคนนะ
เมื่อกี้เจ๊มองหน้ากลัวชิบหายเลยกูสั่นเลยเฮียแม่งยืนค้ำเอว
เจ๊มองน่ากลัวมากเลย นี่เลยอ่ะเออโทรแจ้งตำรวจหรือเปล่านะ
นี่ไอ้เฮีย เออกลัวเลย ขออนุญาตพื้นที่ด้วยนะครับ
เออขออนุญาตเป็นที่นะครับผม คือแบบไม่มีที่เทสจริงๆนะผมน้ำมันก็สิเบิดนะ ท่านลองดูท่านเผื่อท่านแบบจะแบบมีแรง
บอกแล้วมันแข็งแต่ว่า
ตั้งให้มาตรงๆท่านเดี๋ยวมันจะตรงมากเลยมันไม่สะบัดเลยนะมึง เออ เอาละฮะ เฮ้ยลุง เอ้ยถือว่าออกไม่วอดนะทุกคนนะคือมันไปออกไปเลยอะน่าจะยางหมดด้วยแหละมันเลยไปเป็นอย่างนั้น ดูพี่ร้านอยู่ เล่นมากไม่ได้ทุกคน พี่มันชนนั่นแหละมันอยู่แต่มันจริงๆมันก็อยู่ในนาแหละมันไม่มีที่ไหนแล้วแต่ว่าเราแบบออกมาแบบเหตุการณ์ เยส มันตึกตักตึกตักเนาะ
แข็งจริงอยู่แต่กูยังไม่ชิน
เออ เท่มาก ขอถ่ายปกหน่อย
ได้ไหม
ได้ เป็นการเปิดแบบเป็นการทำคลิปที่รันทดมากที่สุดในโลกที่ในชีวิตเราที่เคยมานะ
ร้อนคนด้วยนะ
ร้อนมาก
แน่เลย
เดี๋ยวรอรถไปหมดก่อน
เฮ้ยย้ายที่เลยดีกว่า
ฮะ
ไปทางซื้อเทสตำแยเลย
เออ
ออกใหม่วะ
งั้นก็ไปทานตำแยทุกคนไปตัดไปเลย เอาซอสมาซีมา
ไป
เที่ยวโคตรเก่าอะ อู้เลย อู้ อู้ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เทเลซิ่งที่เก่านะทุกคนนะดูดิระยะทาง1,000 เมตรเหมือนเดิม อยู่กับ53ร่างเดิมอีกแล้วนะครับผม เอ้ย ออกดีว่ะแต่ว่าต้องไปใส่หน้า14กับ ข้างหลัง25ถึงจะออกได้
รถไฟ
มันแน่น
ขอลองใหม่ ขอลองแบบ
ยังไง
ไม่ทิ้งหมดนะแบบปล่อยค่อยปล่อย
อ๋อ
ใส่หน้า14แล้วก็หลัง20ไป
<laughs> กลัวตั้งอ่ะ
ไม่นั่นมันจะแบบมันจะออกแรงเลยนะ
ใช่มึงเห็นเคยเห็นกูออกมาตอนนั้นน่ะ
หน้า14เพราะว่ามันจะตึงกว่าไงถ้าหน้ามันเล็กลง
ใช่ ตอนนี้ทีมซิ่งเป็นตัวขับแล้วนะผม
รู้แต่เกียร์โคตรแข็ง
เป็นไรไม่รู้เว้ยไปขับเกียร์มึงก็ว่าแต่เกียร์เดิมดิ ไปรอดไปรอดไปรอด ตอนนี้เราเติมเป็น E85 อยู่นะทุกคนนะก็คือแบบว่าเราก็ได้ออก ขี่เล่นให้ดูไปหลายๆคลิปแล้วนะทุกคนนะก็คือแบบว่าไปผามอไปนู่นไปนี่นะทุกคนหลังจากที่เราไป remap กับพี่นัทมานะ คือเราก็ขี่ให้ดูหลาย test GPS test อะไรให้ดูแล้วแต่ยังแบบว่าไม่ลองออกตัวมั้งน่าจะไม่มีคลิปออกตัวเลย ก็เลยมาออกตัวให้ทุกคนดูมาแล้วว่ะ เอาว่ะ มันก็ดังลั่นอยู่นะทุกคนพูดถึงก็
ไม่รู้อ่ะไปไม่ถูกจังหวะเหี้ย
อ๋อ ไหนผมขอลองเป็นไอ้นี่หน่อย
เปลี่ยนมากดใหม่เถอะ
ฮะ
เปลี่ยนมากดใหม่
จริงๆ เดี๋ยวนะรอพี่นัทมาดิ
ใส่แบบของกูก็ได้ เปลี่ยนแคมใหม่ออกแรงเลย ท้ายแรงบ่อ เสียงมาเต็มเลยไหม ถ้าหมอบไปสักนิดหนึ่งน่าจะตัดเลยอ่ะ แต่ผมขำอ่ะผมตัวเบาน่าจะตัดเลย แต่ขอไม่ดีกว่านะ ผมไม่ชินกับรถฟลุ๊คเลย เพราะว่า ตีคอแข็งแล้ว มันแข็งกว่ารถผมไง แล้วนี่ปุ๊บมันจะเซลงข้างทางเดียวก็เลย ไม่ชินเท่าไหร่ แต่มันแข็งมันก็ดีอยู่ คือแบบนิ่งอ่ะ ตกลงมือนิ่งอ่ะ
อยากจะร้องไห้ไหมไอ้เหี้ย
ทำไมวะ
ไม่ใช่อะไรนะ
ฮะ
ไม่ใช่รถแรงด้วย
ได้ไหม
ไอ้เหี้ยลมตีตากูไอ้สัส
อ๋อ
แม่งเอ้ย
เออไอ้เหี้ย ไปเลยเลย วันนั้นกูไปซื้อของตอนเซเว่นไอ้เหี้ยแล้วกูไปทำอะไรให้เนาะไปกูไปฆ่าพ่อฆ่าแม่บ่หรือยังไงไม่รู้แมงไหม้บินต่ำตาไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยเหี้ยกูเลยเบื่อไอ้สัส
เออ
แต่อยู่ดีๆมาบินแบบเข้าตาเฉยเลยอันนี้ก็งงเหมือนกันนะอุ้ยไอ้เหี้ยกระบะ
เออ ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยเขาท้าชิงเราไอ้สัส
ไอ้เหี้ยลูกหลวม
กี่นาทีแล้วนี่
6 7เกือบ10 นาทีแล้วมั้ง
ก็โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะทุกคน ให้บักนี่ปิดคลิปดีกว่า
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องอ่านซุปเปอร์ซิ่งด้วยนะครับ
โอเคฮะสวัสดีครับโอเคครับ ไปเลยพี่น้อง